อีกเรื่องหนึ่ง ที่ปีที่แล้วเนี่ย มีหลายเคสที่โทรมาหา วันนี้ EP 31ผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง แม่บางคนเนี่ย โอนที่ดินให้ลูกแบ่งที่ลูกให้เสร็จสรรพมีลูก3คนก็1 2 3โอนไปต่างคนต่างมีครอบครัวไป พอวันหนึ่ง ลูกเสียชีวิตก่อนแม่ ทำยังไง แม่รับที่ดินคืนได้ไหมแม่โอนแม่เป็นรับสิทธิที่ดินคืนได้ไหม แล้วจะต้องดำเนินการยังไง ถ้าลูกที่แม่โอนที่ดินให้เนี่ย ไม่มีภรรยาไม่มีบุตร แม่มีสิทธิ์เป็นทายาทอันดับ รองที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งรับสิทธิ์ที่ดินไปเนี่ยกลับไปเป็นของแม่เหมือนเดิมได้ แต่ในขณะเดียวกันว่า ถ้าแม่โอนที่ดินแปลงนี้ให้ลูก แล้ววันหนึ่งลูกไปแต่งงาน ถึงไม่มีลูกก็เถอะ แต่ถ้าลูกยังไม่มีหลานก็เถอะถึงว่าพอโอนให้ลูกชายลูกชายไปแต่งงานกับผู้หญิง แล้ววันหนึ่งเนี่ยลูกตัวเองเนี่ยลูกชายเนี่ยเสียชีวิตลง ที่ดินแปลงเนี่ยสิทธิ์แรกเนี่ย จะตกอยู่กับคู่สมรสอันดับแรก ถ้าว่าตามกฎหมายเนี่ย ที่ดินแปลงนี้จะตกเป็นของคู่สมรสของคนตายก็คือภรรยา แต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย หลายครั้ง ที่เจ้าที่สปก.หลายที่การใช้ดุลพินิจของเจ้าที่เนี่ยแตกต่างกัน แต่หลายครั้งผมก็เห็นด้วยว่าเจ้าที่เนี่ย พยายามใช้เรื่องความเป็นธรรมเมตตาธรรมหรือคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องในเมื่อที่ดินเดิมเนี่ยเป็นของทางนี้ แล้วถ้าทางนี้ให้มาลูกทำกินมาแต่พอลูกเสียชีวิตแล้วเนี่ย และในขณะเดียวกันหลานสักคนก็ไม่มีอย่างเงี้ย ถ้าบางทีแม่อยากได้กลับ ทางสปก.ก็อาจจะเปิดให้มีการเจรจากัน เพื่อจะแบ่งที่ดินกัน อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าไม่ยอมมีพิพาทหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสปก.บางสปก.ต้องบังคับใช้ในหลักกฎหมายก็คือต้องโอนสิทธิ์ให้ภรรยา ถ้าคุณสมบัติเขาได้ นอกเสียจากว่าคุณสมบัติเขาไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยค่อยว่ากัน ทนายความหลายคนไม่เข้าใจเรื่อง กฎหมายสปก.เข้าใจว่าที่ดินแปลงเนี้ย เมื่อแม่มอบให้ลูก บางทีลูกยังไม่ตายนะแต่ลูกเนรคุณอย่างเงี้ยถามว่าลูกเนรคุณเนี่ย ลูกตบตีแม่ไม่ใช่ตบตีลูกด่าทอแม่ไม่เคารพไม่เลี้ยงดู แม่จะเอาที่ดินคืนเนี่ยก็ไม่ได้นะเพราะแม่ให้ไปแล้ว ถ้าเป็นที่ดินโฉนดยังมีกฎหมายเนรคุณบังคับไว้ แต่สปก.เนี่ยแม่โอนให้ลูกลูกไม่เลี้ยงดู ลูกไม่เลี้ยงดูไม่อุปการะคุณไม่ให้ข้าวให้น้ำด่าทอ ดูหมิ่นก็ไม่ได้ แม่ไม่สามารถเอาที่ดินไปนี้กลับไปคืนของแม่ได้นอกเสียจากว่าลูกยอมโอนให้เอง ค่อยๆค่อยๆตามระเบียบสปก.นะครับ แม่โอนที่ดินคือประเด็นเนี่ย เรื่องที่ดินตรงประเด็นเนี่ยสปก.ไม่ได้ใช้ ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไปสปก.ใช้ตามระเบียบของสปก.เอง โอเคนะครับ สงสัยไหมผมพูดเร็วไปหรือเปล่ายังไงฝากด้วยผิดพลาดตรงไหนติดขัดตรงไหนหรือว่า ลักษณะการนำเสนอยังไม่ดียังบกพร่องหรือว่าอยากให้ทำแบบไหน แนะนำมาครับ ในเพจ ในไลน์ทางโทรศัพท์ได้ยินดีแต่ขอบคุณด้วยครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอันไหนที่เป็นประโยชน์เนี่ยผมพยายามปรับเปลี่ยน ที่ทำเป็นคลิปก็บางคน เอาไปเปิดให้พ่อแม่ฟัง หูไม่ค่อยได้ยินตามองไม่เห็น อ่านหนังสือไม่ได้ก็ไปเปิดใส่ small talk ให้ฟังหรือว่าเปิดจะจ่อให้ฟังหรือ อ่านให้ฟังก็ได้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรตัวจริงที่พ่อแม่อยากรู้ระเบียบเรื่องตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ